ฮัลโหลฮัลโหล
ให้เหรอให้เหรอ
รอรอ
ตัวอะไรทศ
อืม
ไม่มีรูน
ไม่รู้อะอยู่
ตัวอะไร
ไม่มีรูนตัวอะไรไม่รู้อะ
อยู่โดมอยู่โดมทศอยู่โดม ตัวอะไรไม่รู้เอ้
อุ้ย
วินวอล์ก
ยวินวอล์กวินวอล์กวินวอล์ก
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหน ไม่รู้อยู่กับเพื่อน
เพื่อนโดนแล้ว
อ่าเฮียเพื่อนโดนไปได้สัตว์
เบดเมนต์อยู่โดอยู่โดมนะ
อันนี้อีกแล้วเหรอไอตัวนั้นปะเนี่ยที่เราเจอเกมแรกอะใช่ปะทศ
ไม่รู้เขาจะไปรู้ได้ไงทศยังไม่เจอเลย
ไอวินวอล์กอะที่มันเสียงกระดิ่งมั่วอะ
อ๋อไอ้ที่มีไฟที่หลังอะนะ
เออไม่ใช่อันนั้นมัน อันนั้นมันด่านนี่
ไม่รู้อะ อ่ะเรียบร้อย
บอลลูน
ที่เราเจอด่านแรกเลยอะที่เจอเพื่อปั่นระเบิดอะ
ไม่ใช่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 ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้น ไล่เครื่องไล่เครื่อง
รู้ได้ไง
อยู่ที่โดมนะผีอยู่โดม
ใต้ดินอยู่โดมปะ
อยู่กับทศอยู่กับทศ
หลุดหยุดไล่บอกนะพี่กำลังไปดึงเพื่อน
เอ้ยกลับ กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กระทืบไม้อะ
อุ้มอยู่แล้ว
เบ็ดเมน ฉีกเลย ไม่มีรูนนะไม่มีรูนน่าจะกระทืบเครื่องแรงอะ ปล่อยให้เขากระทืบไป กระทืบเครื่องไปแล้ว
ทืบไม่ได้แล้วก็ปั่นเสร็จไปแล้วจะทืบได้ไง มึงไปรอช่วยดิทศ แย่ละ เดี๋ยวกูลากให้
เดี๋ยวทศบอก
เขาไปช่วยเขาไปช่วย
มันมีมันมีวงศา
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแกล้งให้มันเห็นแล้วเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้ โอ้โหไม้ไปหมดแล้วนี่หว่า
ใช่ เห็นทศเห็นทศ
เห็นเหรอ
อืมช่วยเลยช่วยเลย
กูช่วย
ทศลากไปให้ไม้หมู
กลับปะ
ไม่กลับไม่กลับ
ตามเขาอยู่ปะ
ตามทศอยู่เอ้ยตีของโต้
อยู่ป่ะเพื่อน หัวหมูอะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่หัวหมู เอ้ยไม่โดน เอาเอาหาหาไม่เจอ หาเอาเอาหาไม่เจอ จะกัดไม้จะกัดไม้
หลุดบอกนะทศพี่ปั่นอยู่
ไม่หลุดไม่หลุด วินวอล์กแล้วหายไปแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ทิ้งปะเนี่ย เสร็จพอดี
สวย
ไปเครื่องไหนอะ
มาหิวให้ทศหน่อย
เครื่องข้างไม้วัวครับ
ตรง พี่อยู่ไหน
อยู่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ทศ
โอเคโอเค
โอ้โหตีถึงเฉยของหล่น
ของร่นนะ
กระเป๋า
เดี๋ยวทศไปเก็บให้ เฮ้ยมาเอาทศ
สู้ๆทศพี่ไปเอาของก่อน
ไม่โดน
พี่อยู่แมสเดิมอ่ะ
ทศอยู่ไม้หมู
โอเค
มึงเหรอ
เอาทศลากมา เอา
สวย
โอ
เรี้ยบร้อย
บอกแล้วอยู่แมตช์เดิม
ทศไม่รู้ว่าอยู่
ไอ้โทมึงไม่ตั้งใจเล่นวะ
<laughs> โอ้ยทศจะฉีกแบบคอมโบซะหน่อย
คอมโบซาน้อย
พยาบาลทศแตกละ
มันมีคืนจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ใน skin ใหม่มาแล้วเหรอไม่ทราบเลยครับ
เปล่าปะ
ไม่รู้ หายไปละหายไปละวินวอล์กหายไปละ
อยู่ขวาพี่นะ
มันยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
โอ้ อะไรวะน่ะ
ลงไม้ปะ
<laughs> ลมไม้ลมไม้ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ เอา
ไม่ได้อะไรอะได้ดิ
ได้เหรอ
ต้องแทงหลังไหมเหรอเป้าหมายเปลี่ยนอ่ะ
โอ้เสียแทงหลังแล้ว อืมใช่ใช่
อ้าวเหรอ
ตอนนึกว่าไม่ได้อะได้เฉย
อ๋อ skin ใหม่มาเหรอพี่ไม่ค่อยสนใจ
ได้ดิเมื่อกี้
skin ใหม่เท่าไหร่หรอกพี่ไม่อยากเติมเกมไปเนี้ยเท่าไหร่
อ๋อแล้วทดกดแทงไปด้วยเรียบร้อย
อืม
เมื่อกี้ของพี่มันขึ้นอยู่ว่าช่วยฆาตช่วยช่วยหน่อยฆาตกร
แทงหลังใช้ไปแล้วนะต้องจูกันนะท็อป
ก็มาดิครับน้อง
ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้อะเมื่อกี้ก็อยู่ตรงไม้ไม่เหรอรถ
ๆโอ้ยโอ้ติดไอ
เรียบร้อย
ไม้ปะ
ตัวไม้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 
ไม่ทันป่ะท็อป
ไกลไปไกลจัดอะ
ไม่ทันไม่ทัน
ติดไอตรงไอ รถเข็นนะรถเข็น เอ้ย สวย
ปล่อยแล้ว <laughs> กูปล่อยมือแล้วมันปิง
โอ้
จะเสร็จแล้วนะเครื่องเก้าเก้า อย่ามึงช่วยอย่ามึงช่วยเดี๋ยวมันแขวนเสานี้อย่ามึงช่วยอย่ามึงช่วยอย่ามึงช่วย ทดบล็อกดิทดบล็อกดิทดจะลดเอ้า
บ้าเหรอทดแตกแล้ว
ไม่มีแทงหลังด้วยมึงตายแล้ว
ไล่ทศ
เรียบร้อย
เพื่อนช่วยโอเค โอ้เพื่อนเราหนึ่งทีทศมาฮิว
สวยเดวิด
เดี๋ยวพี่ฮิวไว้ก่อนเพราะว่าเขาจะตาย
อืม เขาจะไม่ได้ใช้ไม้สักแผ่นเลยนะ
คืบเครื่อง คืบแรงวะ
พี่ขยับหน่อย
ไม่แรงไม่แรง
เงา เพื่อนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เออเดวิดคิงโง่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs>
กูปล่อยมือไปแล้วจริงๆนะเว้ย
ปล่อยมืออะไรเห็นกินขนมอยู่เลย
มันไม่เห็นนะ
เตือก
เฮ้ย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  เอาทศปะละเอาปะละ
ตามทศนั่นแหละ
ทศจะตายแล้วนะไม่ไม่ไม่ตามเดวิดคิงโอ้
กูอ่ะสองพันยี่สิบสองสองพันยี่สิบสามสองพันยี่สิบสี่
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูก็จะปั่นไฟแบบไร้จุดหมาย
ไปไปบ้านฟ้า
แค่หน้าต่างผมไม่รู้อะ
เปิดตู้ก่อนไหมเดี๋ยวโทษเปิดตู้ดีกว่า
ไปเลยเพื่อนสู่ความเมืองวานไก่พ้น
กลับไปกลับไปเขากลับไปนะ
ไปซ้ายบน
ผีอยู่ไหน
ไม่ไม่อยู่กับกูอยู่กับกู
กำลังเปิดประตูบ้านเล็ก
อยู่กูไม้วัว
กำลังวิ่งไปเปิด
เฮ้ยมีโนวัน
ไม่เอาไปบน ใช่เหรอ
อืม
มันไปบนนะ
เอ้ย ประตูอยู่บนอะ
เปิดประตูบ้านเล็กอยู่อะ
แล้วโนวันอยู่ตรงไหนทศ
เนี่ยอยู่ตรงฟางนะ
ตรงฟางตรงไหนล่ะไอ้เหี้ย
ตรงฟางหน้าไอ้หน้าโดมอะ ตรงโดมอะแถวแถวโดมอะ
แกะให้งอไปยังอ่ะ
ออกไม่ได้อะ
อยู่ในโดมเหรอ
ไม่ใช่อยู่ในโดมตรงฟางอะตรงตรงโซนฟางอะเออทดฉีกให้ละ
เพื่อนเพื่อนจะเปิดประตูนะเพื่อน ว่าแม่งเปิดแน่เลย
ทศยื้อไว้ก่อนทศ
นั่นไง
ทศยื้อไว้ก่อนทศ ทศจะเพิ่งล้มนะทศกูแก่อยู่ทศ
โอ้โหไม่มีไม้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียบร้อย
แล้วเพื่อนเปิดประตูไปแล้วด้วย
อ่ะแล้วกูออกไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยประเด็น
แกะก่อนแกะก่อน
แกอยู่ตรงไหนอะเบนซ์อยู่บนเหรอ
แล้วก็สายกลางอะสายกลางเปิดแล้ว
ใช่
เออวิ่งมาสายกลางเลยอ๋ออ๋อเจ็บเหรอ
เจ็บดีร้อยเหี้ยอะไร
ระวังนะเบสเมนต์ สวย
ซ้ายกลางอะไรขวาล่าง
เออขวากลางขวากลาง
เอาเขาตายนี่หว่า
โอ้ไอ้เหี้ยมึงเป็นเปล่าวะ
<laughs> พูดผิดอีกอ่ะโอ้
ไหวปะเนี่ยทศ
ขวาบนขวาบน
อยู่กับกูขวาล่าง
ขวาบนนะตรงนี้ บ้านแดงอะอยู่บ้านแดง ปั่นกันอยู่
ยัดจัดเลยนะ
ตัวอะไรเนี่ย
เรื่อย
สวย
ยัดจัดเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปบ้านแดงติงเกอร์เลอร์
เฮ้ย
เลื่อยชนไปบ้านแดงนะติงเกอร์เลอร์
ทศไม่เสร็จ
โอ้
ปืนนะทศ
มัน ติดไอ้ตรงร่อง จะหลบเลื่อยซะหน่อย
ดีนะดีนะไม่ใต้ดินอ่ะ
มาทางกูปะ
เอออยู่ตรงบ้านแดงบ้านแดงอยู่หาคนอยู่
ไปทางไหน
อืมน่าจะพี่ต้นเห็นไหม
เห็นเห็นไปขวา
น่าจะไปขวาล่างอะ ไปกลางแมปแล้วอยู่กลางแมปอยู่คนเครื่องกลางแมป
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยสวย แม่เกือบโดนไอสัตว์ทืบแรง
เกือบโดนใช่ไหม
ไอ้นั่นเกือบโดนไอเดวิดอะทืบแรง
อืม มันยากตรง Tinkerer เนี่ยแหละ
ใช่อยู่ๆเมื่อกี้แม่งก็ทะลุแม่งก็พุ่งทะลุไอ้นี่มา
ได้เดวิดอยู่นะ
ทะลุแผ่นไม้มา
สายกลาง กลับมา
Tinkerer
อยู่กับกูอยู่กับกูล่าง
เดี๋ยวทำเครื่องให้
ตอนที่ปั่นซ้ายบนอยู่นะ
อืมอืม ผ่านไปเลยพี่ เดี๋ยวเขาจัดการเองไอ้ตัวเนี้ย
กั้นหน้าต่าง
skill ปั่นไวจะไม่ได้ใช้เลยแยกปั่น ผมไม่ปั่นด้วยอยู่ไหนนะปั่นอยู่กลาง
เก็บไว้ก่อนครับไม้นั้น
นี่นี่นี่พี่พี่ไปปั่นข้างหน้าเลยเดี๋ยวท็อปตามไป
ได้ได้
ใช้อยู่ตรงไหนโอเคมันมามันมา
ไม่เอาไปนะทิ้งนะทิ้งกูไปทิ้งกูไป
มันมาทิ้ง เดี๋ยวทุกคน
ตัวเจอ
เจอพี่ต้น
ไล่พี่อยู่อ่ะ
เล่นได้ตรงฟังเนี่ย ตรงเนี้ยตรงฟังเนี่ยมี
วิ
มีรอบอยู่
สวยจัด ไม้ขวาล่างใช้ไปแผ่นหนึ่งนะ
สวยสวย พี่ต้นเล่นได้
อ่ะไอ้เหี้ยใช้ไม้ไปสวยๆกูงงเลยสัตว์ กูใช้ไม้ไปบอกสวยๆ
อื้อหือโดน
ปั่นเถอะโอ้โห อยู่ไหนอะปั่นอยู่ไหน นานรอบฟางใช่ไหม
ว้า
ทดปั่นอยู่กลางแมปนะ
เผาเดียวกับทศแน่เลย
ระวังนะปั่นอยู่กลางแมปอะระวัง
พี่ยังไม่ได้ใช้ไม้นะทศ
อืม
ถ้าติงเกอร์เลอร์มันจะทำงานอะมึงต้องระวัง
ทิงเกอร์เลอร์แล้วบอกด้วย
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไปทางทศป่ะ
เดี๋ยวนะยังยังอยู่กับพี่อยู่อ่ะเปิดตู้อยู่ ไปซ้ายล่าง เฮ้ยไปขวาบนขวาบน
บ้านฟ้าดิเอ้ยบ้านบ้านแดง
อืมบ้านแดงบ้าน
ไม่ใช่
ใช่
แดง อ้าวบ้านแดงไม่ใช่ขวาบนเหรอเนอะ
ขวาบนขวาบนถูกแล้ว
เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว
อยู่รถอยู่รถมาทึบ
แปะไม้นะ
เอ้ยยัดยัดหรอ
ยัดเดี๋ยวเรามันเดินยัดตีเลย
ตอนนี้มีไม้เล่นเปล่า เฮ้ยทิกเกอร์เลอร์นะไม่ใช่ไม่มาอยู่กับรถอยู่รถ
กลับ น่าจะกลับ
ไปที่เครื่องไปที่เครื่องไปที่เครื่องคนปั่นนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตามทศอยู่
เดี๋ยวมันก็มา
อืมอืม ไม่ไม่อยู่กับทศอยู่กับทศอยู่กับทศ
เมื่อกี้ไม่มีความกลัวไม้ไม่มีความกลัว
ติงเกอร์เลอร์ทำงานแล้วนะติงเกอร์เลอร์จะทำงานแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไม้เลยนะ ระวังนะทศ
ทิ้งปะ
ไม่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 อยู่กับทศ
ทิ้งปะ
ไม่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 อยู่กับทศ เฮ้ยน่าจะทิ้ง ทิ้ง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  ทศฮิวก่อน
อะไรน้องแม่แม่เทพใช้ไปยัง
ยัง มาใช้ไปแต่แมททึบ
มาทดฉีกไปฉีกฉีกไปฉีกไปฉีกไปมันไม่ทืบเครื่อง
ไปทดฮิวตัวเองก่อนอยู่ แอล ที นะ สายกลางสายกลาง
ไปไปขวาบนไปขวาบนไปขวาบน
สวย
ไปขวาบนไปขวาบน
ไปกลางแมปอยู่กลางแมป ไปเครื่องติดไปเครื่องติด
ไปคือไปเครื่องเสร็จ
ปั่นบ้านฟ้า บ้านฟ้ามาละบ้านฟ้าไอ้นี่ละ ซิงเกิลเลอร์
มาโคตรเยอะไอ้เหี้ย ผีได้ไงวะ
สวย
เรา บ้านฟ้าเท่าไหร่
เก้าสิบ
ฮะ
เก้าสิบ
เสร็จทันปะ
ทัน
ประตูอยู่ขวาล่างอ่ะ
อืม
แล้วทนไปรอช่วยไป
กับสายกลาง
เดี๋ยวกูไปเปิดประตูรอให้
น่าจะเห็นทศอะ
ไปขวาล่าง
แต่ประตูน่าจะน่าจะพุ่งไปประตูมาหาทศ ชนชนไปก่อน
กลับบอกนะพี่ไปช่วย
อยู่กับทศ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 กลับ
อยู่กับทศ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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอยู่ประตูซ้ายซ้ายกลาง
อยู่กับทศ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 
กลับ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 
เปิดประตูขวาล่าง
ทศเปิดประตูซ้ายกลาง ท่ออยู่ซ้ายกลางนะแมทเอลที สวยสวยสวย
ตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไปซ้ายกลาง
อืมเปิดไม่ได้
ประตูเก้าเก้าแล้วขวาล่าง
เปิดไม่ได้
เฝ้าแล้วมั้งในรอบเนี้ย
ทศเปิดประตูให้
เพื่อนไม่มีแทงน่าจะตายว่ะ
ไปหาโทษอะ
กลับ
โทษ
ไอ้ทน
ตาม
เดี๋ยว
ลมมันอ่ะ
โทษนะ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
โดนค้อนไปก่อน
ฉีกฉีกไปซ้ายล่างนะป่ะทศ
ได้ได้ได้
ไล่มึง ดูมันอ่ะวิ่งเชี่ยกับโดน
เกือบโดน
ประตูขวาล่างเปิดแล้วนะเก้าเก้าแล้ว ซ้ายกลางแปดสิบ เก้าเก้า
กลับไปประตู กลับไปประตู เออ
ขวาล่างเหรอ
เอ้ยมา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 อยู่กับรถ
ทันปะ
เออไม่น่าทัน พี่ต้นทันเปล่า
มันยกเรื่อยอ่ะไม่กล้าวิ่ง
โอเคทศเปิดละ
เปิดได้ปะ
พี่ต้นมาได้นะ ระวังนะ ไม่ได้ละ
ออกได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องต้องต้องบนให้มันตีอะ
ไอ้สัตว์นี่ถอนเสาเฉยเลยไอ้เหี้ย
สวย
เดี๋ยวหลังที่ปิง
เยอะเยอะเยอะ ออกได้ออกได้ออกได้ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหลบหน่อยไก่จะจู๊ก อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบทศก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทศหน่อยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นยังไง เพื่อนๆก็ รอติดตามรับชมรับฟังได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทศขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไล่ใครไล่ทศเหรอ
กดทศ
มีจะกินป่ะรถ โหดป่ะตัวนี้ช้ำป่ะช้ำป่ะ
นี่ สวยช่ำอย่างช่ำอะ ช่ำชองช่ำชองช่ำชองช่ำแฉะ โอ้โหกดตายยากไม่ได้
แต่ช้ำ